วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกคนนะครับเนื่องใน โอกาสวันสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นโอกาสดีหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันปีใหม่ไทยนะครับวันครอบครัววันผู้สูงอายุ ผมก็ขออวยพรให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านของสปสช.นะครับมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่วันครอบครัวและวันผู้สูงอายุของไทยและมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับสิ่งที่อยากจะฝากพวกเรานะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นในสถานการณ์โควิดก็อยากให้พวกเรายังคงมาตรการเฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากเรื่องการเว้นระยะห่างนะครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ ท่านที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับขอให้กรุณาตรวจสอบข่าวที่จังหวัดต่างๆว่ามีมาตรการอย่างไรนะครับ เพื่อจะได้เตรียมการไว้ก่อนครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางถ้าหากหลีกเลี่ยงได้หรือว่าชะลอได้ก็อยากจะขอความร่วมมือแต่หากไม่ได้ก็ขอกรุณาดูแลตัวเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะฝากพวกเรานะครับขณะนี้สำนักงานกำลังเร่งนะครับในการประสานกับกรมควบคุมโรคนะครับในการที่จะดูเรื่องวัคซีนนะครับซึ่งเป็นนโยบายท่านรัฐมนตรีที่ให้ทางสำนักงานช่วยดูเรื่องวัคซีนให้กับคณะกรรมการและก็เราก็ได้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับเดี๋ยวถ้าทางสำนักงานได้แจ้งทุกท่านว่าจะฉีดเมื่อไหร่อย่างไรนะครับก็ จะมีการนัดแนะกันอีกครั้งหนึ่งก็ในท้ายที่สุดนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีความสุข ทั้งในช่วงปีใหม่และตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีจะวันสงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที เธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป